นั่น
โอ้ยเพิ่งอันนั้นน่ะ
ยังเหลือ ฮาเฮ็ดโค โอ้ยโคโอ้ยโค สองดอก พอแล้วโอ้ยหมูนี่หลายเด้อ้
โอ
สิบอกให้
บอกผู้ไทยย่างกายวังดานี่
ซาเถอะ
จะปืนหามันเป็น เห็ดหน้าแหล่
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพอกับเรานะคะในช่องสาวภูไท Channel
ครับผม
ตอนนี้สาวภูไทอยู่นี่เลย อยู่อำเภอเต่างอยค่ะจังหวัดสกลนคร
ครับ ผู้ทั้งห่วยหวดพี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แมนค่ะ
อืม
มันออกอะไรมาเลยแต่แรกก็ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแต่ไม่ได้มาได้สี่ห้ามื้อจึงได้มา
แม่นเพิ่นว่ามันออกหลายมื้อแล้วล่ะ
แมน
แต่เราก็สิมาเบิ่ง
อันนี้เป็นมองที่สาวภูไทมาหาเห็ดระโงกปีกายนี้
อืม เอ้า ขึ้นมาก็เห็นแล้วนี่ เป็นเห็ดหน้าแหล่
เห็ดอะไรดอกแบบนี้นี่
เพิ่นว่ามีเห็ดระโงกพร้อมแต่ก็ ยังบ่ทันได้เห็นเนาะ
แมน
เราเพิ่งจะขึ้นมา
นี่
นี่พี่น้องเอาไปน้ำรุ่นน้ำเชียร์กันมื้อนี้
มาทางไกลจักเราเป็นอะไร
เออเอา
ไป
ไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง
ย่าง เห็ดผึ้งแซ่บ
เอ้าอยู่พี่ก็เป็นบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ถึง
ก็เป็นหน่อยแท้ล่ะ เอ้ายังอะไรได้อีก
มาต้องมี นี่
นี่นี่นี่ เขาเห็น
สองดอกบ่ แข็งอยู่บ่
เผาและดวงนี้นะ นั่น
โอ้ยเพิ่งอันนั้นน่ะ
ปาดงามกว่าดอก เอาเห็ดแหล่ก็มี แม่นเห็ดแหล่อยู่ฮะ
อยู่คนตา
คนตา เออ
เห็นอะไร
เห็ดอะไรอยู่
เห็นอะไร
โอ้ย เอ้าขนาดอากาศตอนนี้พี่น้อง
ฮอนเอาแบบรุนแรง ว่าเห็นอะไรเป็นหมูอยู่ฝั่งนี้
เออ
เจะ กัดซิมมึงก่อนเด้อ มันจะเห็นอยู่บ่
เฮ้ยเบอร์
โอ้อันนี้เผาบ่
เข้านั่น โอ้ เอาได้กี่บ่
ได้แข็งเขา
โอ้ยังแข็งอยู่
คุณน่ะ เก็บไปสักก้อน
<laughs> ตอนแรกนะมาไกลไปแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย
เก็บไปสักก้อน
โอ้มันหมานมันหมาน เอาให้เห็นอีกนะเด้อ เห็นแล้ว จักสิเป็นจังไดนะผู้นี่
อืม
ต้องลองชิมเบิ่ง อืม นี่เห็ดระโงกหรือเห็ดระงากนี่
แล้วโง่กูได้ละไปถึงตีนมันก็หูจัก
แม่นบ่
แม่น ละโงกจ้า ถ้าละงากกระทุง ทุงเพิ่นจะไม่ได้ถุงตีนเพิ่นจะหุ้มเลยนะ
แม่นบ่
แม่น
นานหมานอยู่ หึ พ่ออีกบ่ ใกล้ๆกัน โอ้นี่
นี่ดิ แสดงว่าละโงกของแท้แล้วว่ะ
เออมีหมู่อยู่
โอ้ยแห้งขนาดทางพีมันมีคือบ้านเฮาเลยเนาะ
บ่ มันเฮาเปียกเปียกอยู่พี่น้อง เฮาได้เฮ็ดทานบ่นะ
เฮ็ดถ่านมันแห้งหมดเขาจะไม่เห็น
โอ้ เอ้าไปไปต่อ
ตอนนี้นะอากาศนะอบอ้าวขนาดเลย
สุดยอดเหงื่อเฮาเหงื่อ เหงื่อย้อย
เงยย้อยเต้
ปาด
อันนั้นวัดถ้ำผาจัน เมื่อทางเลย
<laughs> พี่น้อง เรามาได้ยังไง
โอ้ย ยังมีคนมานำเฮาอยู่ข้างหลัง
บ่ ไปครับไปนะผู้ ผู้ผู้
ทางเลย โตลงไปนี่บ่
เออ
มีทางโตนอยู่ไหมใกล้
หาเห็ดกอ โอ้ยกอโอ้ยกอ สองดอก
บ่ไกลก็ประมาณสามสิบโลนี่ล่ะ
นี่พี่น้อง มันหมานมันหมาน เห็ดแหล่พี่น้อง อืม เอา เห็ดแหล่อยู่
อ๋อมันบ่ค่อยไปจักเทื่อ
ปาดแข็งกันนะ โอ้ เกือบ
เกือบเท่า
<laughs> แต่ก็ยังแข็งนะพี่ฝนบ่ตกป่ะ
เกือบคือ มีโตกคอยว่ามีโตกทำบ้านเฮา
นี่นี่นี่ เห็นอยู่นี่
แม่นอยู่บ่แม่นเฮ็ดอย่างบ่
จัก เห็ดแหล่วะ นั่น
เก็บก่อน
อยู่ใต้ใบตองพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ดนั่นแหละใหญ่ ใต้ห่มบกบ่
ใต้ห่มบก เพิ่นได้ อันนี้จะมากระบกเพิ่นก็เลยดอกใหญ่
เฮ็ดปุ๋ยบ่อุ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดผึ้งบ่น่ะ อันนั้นนั่นนั่น
เฮ็ดเพิ่งเธอ ค่อยว่าฟ้าวเก็บฟ้าวออกจากต้นห่มต้นบกถอน
โอ้
ไว้ใบดอก
เดี๋ยวเพิ่นปลุกบ่
ปลูกลงมานี่หัวแตกเลยนี่
เฮ็ดแดงบ่
แล้วผู้ไทยว่าเฮ็ดเผือ
ลังบ่คือเฮ็ดเท่านั้น
ค่อยว่าเฮ็ดโก
โคหรือเฮ็ดแดง
เฮ็ดแดงแต่มันแข็ง
เนาะ เอ้าขาเฮ็ดเพิ่นนะ โอ้ขาเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหาดบ่
จาก เฮ็ดหา
สาวบ่ได้ บ่บ่ได้บ่กินกินบ่เป็น เห็นเพิ่นเก็บอยู่เฮ็ดอันนี้น่ะ
กินไม่เป็น พูดนะนี่ เฮ็ดตาโล
เฮ็ดตาโล
เฮ็ดตาโลสามหน่วย
อืม สองดอก
อ๋อ เป็นเฮ็ดละโงกสีประสัน
เออ
เอาเลียวไป
ดอกยังสวยตัวนี้
เลิกเลย
เออมันเป็นดีไซน์ อืมสวยไปแล้ว
อืม ยังหมานอยู่
มานแล้วเนาะ ตอนมันอึดนี่ได้ทำนี่มานแล้วถือว่ามานอืม
ดีใจแล้วเนาะ นึกว่าสองดอก
อืม อันนี้ดอกหนึ่งมันน้อย
เห็นบ่
อืม โอ้ยังตูมอยู่ เมื่อกี้เขาเก็บมีแต่ดอกบาน
เอาบ่
อืม เห็นปลากอทางดุม
ตอนนี้บ่
อืม ฟ้าก็ห้องมัน
ปากกอยแต่มันสั่นว่ะ
อืม
ดูแลยางลองเบิ่ง ถ้าเธอมันเป็น
เริ่มอยากบานมาแล้ว
นี่ เคยแกงกินแล้วไม่ตายอันนี้นะ
โอ้ นี่แหละ โอ้ เห็ดกอแดงเห็ดกอแดง
อยู่กลางทาง
ปาด
อยู่ทางยางไหม อืม เขาเจ้าคือไม่เอา
จาก มีอะไรอีกบ่
เอาไม้เสือกันมักแดก
โพด เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดจาง
อหย่างวะ พี่น้อง ต้มกะกันได้เดี๋ยวนี้
เออ โอ้มันอยากห่วยแล้วเนาะ
แม่น
อืมนี่พี่น้องเลยก็ได้อยู่หรอวะ ได้เก่งอยู่ อืมบอลบ่ได้ก็ได้ เก็บตืมกันอยู่
ได้อยู่บ่ของเจ้า
ไม่น้อย
ใช่เลย
อืม
เอา
อืม ไป
เอานะ
โอ้ โอ้ฟ้าร้อง
โอ้
นี่งามขนาด สามดอกผู้ใด
เสียดายเฮามีหูจัก
มืดแล้วบัดนี้
เฮามีหูจักป่าเห็ดก่อแดงเนาะได้สองดอกหนึ่ง
อืม อะไร เขียดบ่
เขียนนะ มันเฮาเบาอยู่นี่เฮียนี่
โอ้
มันโหนเนาะ
ฮ้อนนะล่ะ ฮ้อนเอาคักมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
เขี่ยกันเนี่ยเอามือเขี่ยเลยพี่น้องเอ้ย
อืมอยู่นี่อันตราย เคยมาปีกายนี่เนาะ
แม่นอันตรายแฮง
โอ้
อืม
มีอยู่เนาะ ยังเหลือ
ตาลือ
อืม
มีคนดอกน้อยมันเนาะ
เออคืออยู่บ้านเฮาละก็มี คือกันนั่นแหละแต่ทางนี้มันมันดินมันแห้งโพด
อืมโอ้ย นี่นี่นี่
ใช่เลย
ดูเงาไหมนี่
มันบานบานนี่บ่
บัว
โอ้
เห็นไหม
เฮ้ยเนาะ
เสียงฝนหรือยัง
ยัง ตกแล้วบ่
กุกกุก กุกกุก
ตกโกกมาแล้ว
หัวไผหัวมันเลยเด้อบาดนี้ ตอนนี้ไม่ได้ขนเฮาด้วยเนาะคือว่ามันก็เลยรู้
น่าจะ
แล้วฝน
ขณะนี้ลบฝนพี่น้อง ใต้ก้อนหิน ฮ้อนคักเบิ่ง หัวเปียกบัด ฝนกำลังตก
แห้งฝนแห้งก่อน จ้ะ ไม่ได้ไปเมืองไงเฮา
นี่มันก็เศร้าดอก มีเฮ็ดกระดาษ มันอยากห่วยแล้วเนาะ
แม่
แต่เราก็อยากมาสำรวจเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดป่าทางพี่เนาะ
มาสำรวจเห็ดระโงกนำล่ะ
เอออยากมาเบิ่งเห็ดระโงกครับ
อืม
พี่พี่ นี่ ผูกดอกนะโคมโดมอยู่
ที่ฝั่งนี้ก็มีดอกนึง
นี่ ฝนตกเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย
ลบฝน
เปียกเบิด ต้นไม้
ต้นไม้เปะคนทำมีได้เปะ
คนไม่ได้เปียก ให้อยู่มันเศร้าไว้ เฮ็ดอะไร
เห็นนั่นแหละ
พอได้เล็มอยู่เนาะ แต่มันหัก มันมีหลายแล้วเนาะ
มันไม่หลาย
อืม เห็ดปวกดอกนึง โอ้
ไม่ตักค่ะ
เป็นหน่อยเถอะเนาะ
ดีแล้วมันยังเห็นนะนะ รู้เย็นขนาดเลย
ว่า
แมนโอได้แห้งเด้
<laughs> มาเที่ยวป่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้อยู่
ลอยน้ำได้อยู่บ่เป็นตะเย็น
<laughs>
<laughs> ป่ะ
อืมดอกตูมจ้ะ
กิโลละดอก
อืม พอแล้วเห็ดระโงก
โอ้ยสิ่งที่เราตามหา
ดอกหนึ่งบ่ ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้โหพระเอกครับ
เอาดอกหนึ่งเดี๋ยวเราเอาเห็ดอันนี้ก่อนเด้อ
เฮ้ยเลย นี่
กว่าจะเห็นต้องเอาหลายๆได้ เอาขี้มันมือผม
อืม ไป
ดีนะ
ย่างกายพร้อม นึกว่าบ่มีหมู่ นี่
เห็ดละโงก
ไปแท้ๆเลยอยู่อยู่นี่
เห็ดละโงกอยู่พี่เนี่ย ขาใหญ่เนาะ
แม่นเบิ่งขางามๆ บ่ลีอีกบ่
จังว่า
อืม คือจั่งใด
โอ้
มันมีแนวกินขามันบ่
กินเอาแต่ดอกมันเฮาก็ดี
เลย
เฮ็ด นี่ดิ
สี่แท้ โอ้ยังเหลือเห็ดหลังแหล่ เห็ดหน้าแหล่เห็ดแหล่
เฮ็ดหลังแหล่
โอ้อยู่นี่มัน มันอยู่มันอยู่ใต้ขี้ดินเนาะ
แม่น
อันนี้ๆดอกนี่ นี่เออ
โอ้ไม่เห็นได้บางอย่างนี่
เป็นดีไซน์ด้วย
ดินทรายคือทางภาคเหนือเนาะ
อืมบ่เป็นหญ้าเพก ทางสกลเป็นหญ้าเพกเนี่ยหญ้าเพกสูง
บ้านเฮาก็ยังเป็นหญ้าเพกสูง
อืม โอ้ พอแล้ว โอ้ยหมูนี่หลายเด้อ้
โอ
สิบอกให้
บ่าวผู้ไทยย่างกายบางดานี่
โอ้ยเบิ่งแต่นั่น
เบิ่งแต่ จี พี เอส บ่
เบิ่งแต่ จี พี เอส เบิ่งแต่แผนที่ หาทางลงเมือ
เขาเจ้าก็ฮ้องกันอยู่
เออ อืมงามๆ
เห็ดละแน่เห็ดละแน่
โอ้รวมหลายเฮ็ดมึง
เอาเร็วหาได้บ่
ไม่ <laughs> ขานะย่างลงเมือก่อนพี่น้องบัดนี้ มันสิบ่ายโมงแล้วเราต้องกลับบ้านอีกเนาะ อืม
แต่พูดว่าฝนตกเนาะ
แม่นอยู่พี่ฝนบ่ตกบัดนี้ ทางลงฝนบ่ตกพี่น้อง
แห้งขนาดเลย
เออหม้องไปพู้นบ่ตก ตกบ่ทั่วฟ้า
ฝนตกไปบ่
อืม
มาโชว์ป้า
เออไป นี่พี่น้องฮอดเรือนแล้วบัดนี้ อันนี้ของบ่าวผู้ไทยอันนี้ นี่สาวผู้ไทยพี่น้องได้ครึ่งตา เห็ดจากวายแล้วเนาะ
วาย
อืม
ดินแห้งทางพุ้นไม่คือทางนี้
อืม
น่ะฟ้าฮ้องใหม่ล่ะ
ฟ้าฮ้องอีกแล้ว
เจ้าน้อยก็ฝนตก
แต่อ้าวขนาด
อ้าว
เนาะ
น่าจะอ้าวเฮ็ดนี่แหละมันต้องมีอันใดอันหนึ่งเอาอีก
มันต้องมีออกอีกเนาะ
แม่น
นี่ล่ะ นี่ อีหล่า <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า
เอาก็ไปนะไปให้มันรู้จักว่าเห็ดออกอยู่ทางไหนไปให้มันรู้จักว่ามันมีจริงหรือไม่จริง
เอ้า อืม อืม ไปหาเบิ่งเห็ดระโงกเนาะ
แต่เห็ดระโงกน่ะจะอ้อโซนทางที่เราลงมาเราผัดเลาะมิโถเสียดาย
เออ แล้วเผลอเนาะเอ้า
อืม
คลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
จ้ะ
ครับพ้อกันคลิปใหม่เด้อ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ